มีน้อยแต่ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ มาซิโม เมเรเกลี่นะครับออกมายืนยันนะครับว่าในซีซั่น 2023 นี้นะครับยามาฮ่านั้นจะลุยศึกในรายการ MotoGP นั้นเดี่ยวๆเลย ซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทางทีมงาน RNF นะครับก็ได้โบกมือลา say goodbye ทางทีมยามาฮ่าโรงงานไปนะครับซบอกทีมเอพิเลียนะครับในซีซั่น 2023 และนั่นก็จะทำให้ทางทีมงานยามาฮ่านั้นจะต้องลุยเดี่ยวนะครับในรายการ MotoGP กับซีซั่น 2023 และถึงแม้ว่าทางทีมยามาฮ่าจะต้องลุยเดี่ยวนะครับในซีซั่น 2023 ยามาฮ่านั้นก็ไม่ได้หวั่นใจแม้แต่เล็กน้อยนะเพราะว่ากระบี่มือหนึ่งของพวกเขานะครับอย่างฟาบิโอ ควาตาโรที่เพิ่งคว้าแชมป์มาให้ได้นะครับในซีซั่น 2021 ที่ผ่านมาก็มีการพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะครับตั้งแต่ซีซั่น 2021 ที่ผ่านมาแล้ว ส่วนมาซิโม เมเรเกลี่นั้นก็ยืนยันเลยนะครับว่าฟาบิโอ ควาตาโรนะครับเป็นนักแข่งที่สามารถรีดประสิทธิภาพหรือว่าเค้นประสิทธิภาพของ M1 ของทางยามาฮ่านั้นได้เกินกว่า 100% นะครับซึ่งมันก็มากกว่าที่ทางทีมงานหรือว่าทีมช่างของยามาฮ่านั้นตั้งเป้าเอาไว้อีกด้วยนะครับและถึงแม้ว่าอานุภาพของ M1 จากยามาฮ่านับอาจจะไม่ทัดเทียมรถแข่งของทีมอื่นๆนะครับแต่มันก็มีข้อพิสูจน์จากผลงานของฟาบิโอ ควาตาโรครับในการเป็นผู้นำในตารางคะแนนสะสมชิงแชมป์โลกอีกด้วยและมันยังเป็นข้อพิสูจน์นะครับให้แฟนๆของยามาฮ่านั้นได้เห็นแล้วนะครับว่าการทำงานของทางยามาฮ่านั้นมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วนะครับนอกจากนี้นะครับมาซิโม เมเรเกลี่นั้นยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่าฟาบิโอ ควาตาโรนะครับยังมีการพัฒนาตัวเองนะครับอย่างต่อเนื่องมากๆนะครับจากซีซั่นที่ผ่านมาและฟาบิโอ ควาตาโรนะครับกับซีซั่น 2022 นี้นะครับเขายังสามารถทำความเร็วได้มากกว่าในซีซั่น 2021 ที่ผ่านมาอีกด้วยในส่วนตัวของมาซิโม เมเรเกลี่นั้นก็ยอมรับนะครับว่าตัวเขานั้นไม่ได้เซอร์ไพรส์นะครับกับผลงานที่ฟาบิโอ ควาตาโรนั้นสามารถทำออกมาได้เพราะว่าเมเรเกลี่นะครับก็ได้มีการทำงานกับฟาบิโอ ควาตาโรนั้นมาระยะหนึ่งแล้วแต่ในตอนต้นซีซั่นที่ผ่านมาเมเรเกลี่นั้นยอมรับนะครับว่าการทำงานนั้นมีความยุ่งยากเพียงเล็กน้อยนะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนะครับมันก็ยังไม่เข้ารูปเข้ารอยนะครับก็ต้องมีการตบๆเล็กน้อยนะครับและในตอนนี้นะครับการาดของยามาฮ่านั้นก็มีการทำงานอย่างมีความสุขนะครับความสนุกสนานกับการแข่งขันแต่ละสนามนอกจากนี้นะครับเมเรเกลี่นั้นยืนยันนะครับว่าฟาบิโอ ควาตาโรนะครับเป็นนักแข่งที่สามารถเค้นประสิทธิภาพของ M1 จากยามาฮ่านะครับออกมาได้เกิน 100% นะครับจากที่ทีมงานนั้นได้ตั้งเป้าเอาไว้ข้อพิสูจน์นี้นะครับแฟนๆทุกคนนั้นก็สามารถดูได้นะครับจากผลงานของฟาบิโอ ควาตาโรนะครับกับผลงานที่มูเจโลแล้วก็บาร์เซโลนากาตาลุญญานะครับและในส่วนของเป้าหมายจากทีมงานนั้นก็คือพยายามให้ฟาบิโอนั้นรักษาระยะไว้ให้ได้นะครับและไม่ให้คะแนนนั้นมันเสียหายมากนะครับเพราะว่าความเสียหายจาก2สนามนั้นนะครับมันอาจจะไปมีผลกระทบนะครับกับตารางคะแนนสะสมนะครับที่ฟาบิโอ ควาตาโรนั้นจะไปชิงแชมป์โลกนะครับในปลายซีซั่น 2022 แต่ผลที่มันออกมาก็คือฟาบิโอนั้นสามารถคว้ารองแชมป์ได้ที่มูเจโลแล้วก็สามารถเป็นแชมป์ได้นะครับที่บาร์เซโลนากาตาลุญญาหน้าตาเฉยเลยก็เรียกว่าเป็นอะไรที่มันเกินกว่าทีมงานนั้นตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับซึ่งทีมงานนั้นก็พอใจกับผลงานของฟาบิโอทั้ง2สนามที่ผ่านมามากๆส่วนในเรื่องของทีมรองนะครับเมเรกิลี่นั้นออกมายอมรับเลยนะครับว่าก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆที่ในซีซั่น 2023 นี้นะครับยามาฮ่านั้นจะลุยเดี่ยวในศึกรายการ MotoGP พูดง่ายๆก็คือยังไม่มีใครเข้ามาทำสัญญาหรือว่าเข้ามาเจรจานะครับกับดีลนี้ และคาดว่าทีมงานของยามาฮ่าจะมีทีมรองนะครับแบบเร็วที่สุดเลยนะก็คือในซีซั่น 2024 และการที่ยามาฮ่าจะลุยเดี่ยวในซีซั่น 2023 นั้นนะครับมันก็ไม่ใช่แผนที่ทางยามาฮ่านั้นวางเอาไว้ และในส่วนของทีมรองยามาฮ่านั้นนะครับทางทีมงานของยามาฮ่านะครับจะกลับมาคุยกันอีกครั้งนะครับในช่วงหลังของปี 2023 นะครับก็ใครหลายคนนั้นก็เชื่อว่าทางยามาฮ่านั้นสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับขนาดซูซูกินั้นไม่มีทีมรองมาช่วยนะครับก็สามารถยังคว้าแชมป์โลกมาได้โดยที่ไม่มีทีมรองเลยนะครับก็อาจจะต้องมีการปรับตัวกันเล็กน้อยนะครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผมขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ